ขอนอบน้อมบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ เทคนิคการท่องพระคาถา ให้ได้ผลสัมฤทธิ์เร็วดังใจ ฝึกท่องบ่อยๆ โดยการกลั้นหายใจได้ผลชัวร์ เรื่องราวนี้เป็นที่อัศจรรย์อันจะเป็นแนวทางในการท่องคาถาที่หลายท่านมีปัญหา แต่วันนี้เรามีทางแก้ ลองมาฟังกันดูนะครับ การสวดมนต์นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนในยุคนี้ สะดวกมากในทุกเพศทุกวัย และไม่ใช่เป็นเรื่องของคนแก่ คนเคร่งครัดอีกต่อไป เหมือนที่เคยเป็น และเราเข้าใจผิดกันอย่างนั้น บทสวดมนต์ต่างๆ ที่มีการเผยแผ่ออกมามากมาย ในรูปแบบต่างๆ ที่เห็นกัน และได้ยินกันจนเคยชินมากมาย แต่มีการสวดมนต์ให้เกิดผลดีต่อชีวิต ตามที่ทุกคนปรารถนานั้น ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำว่า หากจะได้ผลจริงหรือดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั้น ควรจะต้องเริ่มจาก 1. คือต้องเป็นคนดี และมีบุญของตนเองเสียก่อน 2. หมั่นทำบุญและอุทิศบุญ เพื่อให้เหล่าองค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าของคาถาคุ้มครองอวยพรให้ 3. แผ่เมตตาอุทิศบุญ ปรับภพภูมิเทวดารักษาตัว และดวงจิตวิญญาณอยู่เสมอ และ 4. รวมสมาธิให้แน่วแน่มั่นคง ก่อนสวดมนต์และหลังสวดมนต์ และนี่ก็คือเทคนิคในการท่องคาถาให้เกิดผลได้จริง แบบง่ายๆ และอีกหนึ่งเทคนิคที่จะนำมาฝากกันสำหรับการท่องคาถาให้เกิดผล ก็คือการกลั้นหายใจแล้วท่องคาถา โดยจะขอยกคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง มาเป็นแบบแผนแนวทางในการฝึก สำหรับเทคนิคการท่องคาถาให้เกิดผลจริงแบบง่ายๆ เทคนิคที่ว่าก็คือ กลั้นใจและท่องคาถา ในขณะที่กลั้นใจนั้นได้ผลชัวร์ ส่วนจะได้มากน้อยก็อยู่ที่ว่า ในขณะที่กลั้นใจนั้น สมาธิของคุณนิ่งแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ คือในขณะที่กลั้นใจนั้น จิตคุณนิ่งเป็นสมาธิแน่นอน แต่จะอยู่ที่ระดับไหนเท่านั้นเอง ขอยกคำสอนของพระอาจารย์ที่ท่านเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ ให้ทุกท่านได้ฟังกัน ท่านบอกว่าดังนี้ ในเรื่องของคาถา ถ้าจะว่าไปแล้ว นักปฏิบัติธรรมทุกคนควรจะซักซ้อมการใช้พระคาถาต่างๆไว้ เพราะว่าเรื่องของคาถาให้ผลง่าย ให้อารมณ์ใจของเรา สูงกว่าอุปจารสมาธินิดหนึ่ง ก็เริ่มให้ผลแล้ว เขาเรียกว่าอุปจารฌาน คืออารมณ์ใจเริ่มทรงตัวแน่วแน่ ตอนนั้นความฟุ้งซ่านไม่มี จิตก็เริ่มมีกำลัง ดังนั้นจะเห็นว่า ถ้าจะใช้คาถาแบบโบราณโบราณ คาถาหลายบท ท่านให้กลั้นใจว่า อย่างเช่นกลั้นใจว่า 3 บท 7 บท 9 บท ตอนที่เรากลั้นใจจิตจะนิ่ง ไม่นิ่งก็ไม่ได้ เพราะจะตายอยู่แล้ว เนื่องจากไม่ได้หายใจ พอจิตนิ่งก็จะเกิดพลังขึ้น ถ้าเราทำคาถาใดคาถาหนึ่ง แล้วเกิดผล เราจะเกิดความมั่นใจ พอเกิดความมั่นใจ ก็จะเอากำลังในระดับนั้น ไปใช้กับคาถาทุกๆบท จะได้ผลเหมือนกันหมด แต่คราวนี้คาถาที่ได้ผลนั้น เกิดจากสองสาเหตุ อาตมาค่อนข้างจะค้นคว้ามาเยอะ สมัยก่อนหลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านหลอกให้ทำนู่นทำนี่ บทนู่นก็ดีลูก บทนี้ก็ดีลูก ว่าไปเรื่อย แล้วก็ไปรายงานท่าน เวลาทำได้ผลแล้ว คาถาที่ได้ผลเกิดจากสองสาเหตุ สาเหตุแรก จิตเรานิ่งพอ สมาธิทรงตัวพอ เกิดผล แต่ว่าเกิดในระดับหนึ่งเท่านั้น ไม่เต็มที่ คาถาจะเกิดผลเต็มที่ ก็ต้องเข้าใจแตกฉานในตัวคาถานั้นด้วย ถ้าใครเคยอ่านประวัติหลวงปู่ปาน หลวงพ่อวัดท่าซุงท่านบอกไว้ ว่าท่านโดนผีกดมือไว้ กดมือซ้าย พอเอื้อมมือขวาหยิบหวาย ผีก็กดมือขวาไว้ เป่าคาถาใส่ผีก็บอกว่า กูไม่กลัว มึงท่องได้ครึ่งเดียว สุดท้ายหลวงพ่อท่านบอกว่า ไม่มีที่พึ่งแล้ว มานึกขึ้นได้ ว่าสามโลกนี้ไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ในเมื่อไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ผีก็ไม่มีทางเหนือที่จะกว่าพระพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้น เราขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง แล้วท่านก็ว่าพุทโธ เป่าทีเดียวผีหกเขมรไปเลย นี่คือการเข้าถึงเข้าใจในตัวคาถาจริงๆ ทำให้กำลังสมาธิทั้งหมด เกิดขึ้นจากความมั่นใจ และความเคารพอย่างแท้จริง ถ้าใครสามารถทำถึงจุดนี้ได้ คาถาทุกบทนอกจากจะได้ผลแล้ว ยังได้ผลมหาศาลอีกด้วย และจะขอแนะนำอีกเคล็ดลับหนึ่งของการสวดมนต์ หรือการท่องคาถาให้ศักดิ์สิทธิ์และได้ผล โดยหลวงพ่อบุญนาค เขมปัญโย วัดอนงคาราม พระเกจิ นักสวด นักเสก แห่งรัตนโกสินทร์ ท่านได้สอนเคล็ดลับเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์คาถา ให้เกิดผลสำเร็จไว้ว่า การที่ใช้เวทมนต์คาถานั้น ผลสำฤทธิ์จะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิตอันสำรวมเป็นสมาธิ และสมาธินี้ก็จัดเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนาญาณ ถึงแม้ว่าปุถุชนเราจะบรรลุได้อย่างสูง ไม่เกิดขั้นฌานสมาบัติก็ตาม แต่กระนั้นก็สามารถที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ ตามภูมิของตน ดังเช่น พระเทวทัต คนแรกที่ได้รูปฌาน ก็ยังสามารถบิดเบือนแปลงกาย กระทำการอวดให้อัตชาติศัตรูกุมารหลงไหลเลื่อมใสได้ คาถาใดๆก็ตาม ถ้าหากว่าเราต้องการจะท่องเวทมนต์ให้จำได้ ก็จะต้องทำจิตให้บริสุทธิ์ อาบน้ำ ชำระสิ่งสกปรกโสโครกให้สะอาดเสียก่อน แล้วก็นำดอกไม้ ธูปเทียน บูชาพระ แล้วก็ระลึกเพื่อเป็นการขอพรบารมี ให้ท่องเวทมนต์ได้ง่าย และจำได้แม่น เมื่อจะท่องหรือจะใช้พระคาถาใดๆ ทุกๆพระคาถาจะต้องตั้งนะโมสามจบก่อน การใช้เวทมนต์คาถานั้น ผลสำฤทธิ์จะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิตอันสำรวม เป็นสมาธิ ส่วนการใช้คาถาบริกรรมนั้น ผู้บริกรรมจะรู้ความหมายของคาถา ที่บริกรรมหรือไม่ก็ตาม ไม่ใช่สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญ เพราะความมุ่งหมายต้องการแต่จะให้สมาธิเท่านั้น ลองสังเกตว่าคำพูดของคนไทยแต่ละจังหวัดเหมือนกันหรือเปล่า ภาคเหนือ กลาง ใต้ อีสานออกตก สำเนียงภาษาก็ต่างกัน บทสวดมนต์ เวทมนต์ต่างๆ สำเนียงภาษาก็ต่างกัน บางอย่างผิดเพี้ยนต่างกันไปเลย แต่ทำไมยังมีความศักดิ์สิทธิ์ และเห็นผล นั่นก็เพราะความสำคัญอยู่ที่ดวงจิต ซึ่งสำรวมเป็นสมาธิ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ